ทาริลูก คุณธาริกา ตื่นไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ คุณธาริกา เอา
ออกแบบลุกเร็วๆ ออกแบบ
อ่า เสียงสวรรค์มาแล้วอู้ย
ลุก
ตื่นแล้วตื่นแล้วเอาตื่นแล้วตื่นแล้วเอาเอาเอา
ลุกเร็วๆค่ะ
ไปดูพี่หมิมทำอะไรอ่ะ
สายแล้วค่ะ ไปดูที่แม่นัทจะทอดไก่ให้กิน
เออไม่ทันว่าจะทอดไก่ ว้าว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  โอ้ยโอ้โอ้โอ้น้องทาลีครับ ตื่นได้แล้วครับ น้องออกแบบตื่นได้แล้ว เอาดีเพื่อนเพื่อนก่อนเร็ว ตอนเช้าเร็ว โอ้ตื่นแล้วค่ะ อาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้ว วันนี้มีขนมไปด้วย จัดกระเป๋าให้นางครับ กระเป๋าน้องทาริ น้องออกแบบน้องธาริกาวัด ตื่นยังคะ
ถ้าหนูเสร็จค่อยไปอาบน้ำ
กินโอเคกินขนมเสร็จค่อยไปอาบน้ำ
อะไร ไม่ต้องเลยค่ะ ลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อนเลยค่ะ
ผมแม่ว่าอาบน้ำก่อน
เสียใจ
กินนมก่อนได้ไหม
เอาไปไปกินข้าวก่อนลุก
ป้าไปกินข้าวก่อนแม่นัดทอดไก่ให้ละป่ะ
ลุกเร็วๆ
มีนมด้วยหนูจะกินนมไปด้วยไหมเอานมไปกินด้วยไหม โอเคมาหยิบเอาเองอ่ะมาหยิบโอวัลตินเองเลยลุกขึ้น โอเคน้องทาเลียลึกแล้วตื่นแล้วค่ะ
เอาไปเช็ดตัวมาเลยข้างคุณ
ผ้าเช็ดตัวพิ้ว
มาเร็วๆ จะให้แม่รอหรือจะให้แม่ไปก่อน
ให้แม่ไปพร้อมกันกับแม่ค่ะ
ไปเร็วๆ หยิบนมมากล่องนึงนี่
อ่า
จะทำเพื่อนกับหนูไหม
เอาพ่อพับที่นอนให้ก่อนค่ะ มาเร็วๆแม่รอแล้วนั่น อุ๊บอุ๊บ แม่เพิ่งตื่นจากที่นอน อ่าไป อ่าใส่รองเท้าก่อนค่ะ หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเองเลย
โอ้ยหนูหน่อย
ได้
อืม แง่
อ้าว
แง่
อ้าวอ้าวใส่ใส่ใส่ดีๆ
แง่ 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 แง่
อืม ไปเดิน
ฉันหนูจะ
ไปเดินมาดีๆค่ะทาริ
จะเอาจักรยาน เดิน
ไปไปเดินไปก่อนไปก่อนไม่เดินไม่เดินเดินไปก่อนเข้ามาปั่นจักรยาน
เอาจักรยานไปด้วย
เออไม่เอาเดี๋ยวพ่อเอาจักรยานกลับบ้านด้วยวันนี้ ไปปั่นที่บ้านด้วย
หนูจะปั่นกับเตะนะหนูจะปั่นตรงนี้
โอเคโอเคอาไปก่อนไปก่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพ่อเอามาไว้ให้ตรงนี้ให้โอเคไปเดิน
ที่นาพ่อจะโอนออกมาเลย
เดิน
ลูกยากยอดพ่อ
เดิน ไป
กินข้าวกับซอสใช่ไหม ขนมเสียมาอย่างสิกินข้าวอยู่ เอาขึ้นให้พ่อจะไป
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
เอาคืนให้พ่อไปเดี๋ยวนี้ มาทีนี้ขยับ
อ่ากินข้าวก่อนค่อยเอาไปไปกินนมก่อนไปกินนมแล้วก็กินข้าวก่อน โอเคลุกขึ้นอ่าเดินไปหาพ่อไปด้วยนี่อ้าวไปด้วยกัน นะครับ
หน่อย
ไม่อุ้มไม่อุ้มเดินได้เร็วเร็ว เร็วเขย่าเขย่าเร็วเร็วเขย่า เร็วเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนรอดูอยู่นี่เร็วหนูจะกินข้าวกับอะไร อ้าวเว้ยเก่งยังเลยอ่าเดินขึ้นไปเร็วเร็วแม่รอแล้ว
มาเร็วๆเร็วๆมาตักข้าวเอง
โอเค อ้าว
แม่ ต้องเขย่าเหรอ
ใช่ค่ะต้องเขย่าก่อน
นั่นเขย่าค่ะนะครับกับข้าว
เดี๋ยวรอไก่รอไก่ทอดแม่นัด
ข้าวน้องธาริกา
หัวคือปูดให้ละแม่
โดยแม่นัทแล้วก็พี่สาวคนสวยคนโสดนะครับพี่สาว
คนโสดค่ะ
โสดโสดทั้งแม่ทั้งลูกเอ้ยทั้งทั้งเอ้ยพี่สาวโสดมากเลยติดติดต่อได้นะครับผม
โสดค่ะ
อ่า เชิญนะครับน้องบอมคนสวยนะครับโสดนะครับโสด
ไก่ทอดแคลอรี่
โสดมาสามสิบปีแล้วครับผม
คั่วไก่ทอดคั่วสิเปิดคั่วไก่ทอด
อืม
อ้าว เป็นหยังล่ะ
ลูกไปทากิน
จะบ่ค่อยได้ยินบอกว่าอันห่วยแต่มึงอยากมาสื่อกูย่ามไหนมึงยังมาตะมามึงยังมาสื่อกูตลอด
เออ
เออมึงยังมาสื่อกูคู่มือ
อืม เอาเจาะเจาะเจาะให้ลูกหน่อยนั่น
เออ
อันนี้กินอันนี้ก่อน
อันนี้กูก็เหมือนกันวันนี้
ใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ไปเอายางมัดผมยางมัดผมให้ก่อนเดี๋ยว
ตามอะไรไม่
ว้าว
ปวดเด็กเหรอ
ใช่
อันนี้มันทำไมมันปวดใจว่าก็ยังไม่รู้เลยมัน
โอ้ย ต้องเขย่าครับต้องเขย่าให้ก่อน อืม
เอาใส่ซอสเอง
โอเค
ทำไมมันจอหนูไม่เต็มอันนี้
นะครับน้องออกแบบ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนหน่อยบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพอแล้วค่ะพอแล้ว
อุ้ยมันหกแล้วลูก
นี่